ต้องสวัสดีครับผู้ชมด้วยครับ อยู่กับช่อง ArmNawaphatTH ครับผมวันนี้ในเกม Roblox กับ map Pet Simulator X ครับผม ซึ่งหลังจากคลิปที่แล้วก็อันเนี้ยผมสำรวจไอ้พวกสรุปอัปเดตไปแล้วใช่ไหมไอ้ที่เป็นอัปเดตล่าสุด แต่ตอนนี้ ผมรู้สึกคืออันเนี้ย เพราะว่าอันเนี้ยคือไอ้ที่หลังจากที่ผมได้ตัวเผลอไป <laughs> กดไอ้นี่เฉยขอโทษขอโทษขอโทษคืออันเนี้ยผมเป้าหมายก็คืออันเนี้ยผมจะเก็บสัตว์เลี้ยง Pet Collection อันเนี้ยประมาณ1,000ใช่ไหมแต่ว่าพอดูจากอันนี้สักพักนิดนึงคือตอนเนี้ยอีก13ตัว13ตัวเพราะว่ามันมีตัวที่มันไม่ซ้ำเพราะว่าไอ้ที่เป็น Dark Matter ก็ ตัว แต่ละอย่าง ซึ่งอันนี้ที่เป็นดูโดนะ ดูโดใหม่ล่าสุดคืออันนี้ผมว่าเพิ่งปล่อยมาแล้วเนาะเพิ่งปล่อย มาทีเดียวก็ไม่ใช่อะไรนะ คืออันเนี้ยคือเพิ่งปล่อยมาก็ตั้งนานแล้วแหละ เนี่ยเอาจริงๆนะ คือไอตัว Secret อ่ะอันเนี้ย เพราะว่าจริงๆอ่ะมีโบแล้วใช่ไหมแต่ว่า มันเหลือแค่ Dark Matter เอง แต่ว่า Secret คืออันนี้ OP มาก เพราะว่าพลังก็เยอะเป็นประมาณควีเรียนด้วย แต่ Secret เนี่ยอันต้องสูงเท่านั้นเนาะแต่ว่าตัวลิงคืออันเนี้ยตัวทองก็ยังไม่ได้ ตัวลิงก็อันนี้ผมทำ Dark Matter อยู่ตัวหนูดูโดก็อันนี้ก็ยังทำเลยก็ยังทำ Dark อยู่เนาะ ก็ให้อภัยก็แล้วกันเนาะ อ๋อเพราะว่าเหตุผลที่ผมสุ่ม พอกันเลย <laughs> เหตุผลที่ผมสุ่มไอ้ตู้นี้เพราะว่าไอ้ตู้จำได้ไหม Tropical Doodle Egg คืออันเนี้ย ตู้นี้มันจะมี Secret ใช่ไหมแต่ว่าคือไม่โชว์เลย อันเนี้ยผมไปดูวิกิแล้วอ่ะตัว Dodo Parrot ตัว Dodo Parrot คือ หรือว่าตัวนกแก้วที่เป็น Dodo อ่ะที่เป็นวาดภาพอ่ะแต่ว่าเป็นตัว Secret นี่แหละไอ้ระดับสูงสุดคืออันเนี้ยมันยังไม่รู้ด้วยนะ แต่ว่าตัวลิงคืออาจจะรู้ไปแล้วเนาะ ที่ว่าตัวลิงคือไอ้พี่ระดับ mythical ที่เป็นดูโดนะ คือมันได้3ตัวอ่ะ เดี๋ยวโชว์ไอ้พวกใน inventory ของตัวเองก่อน แต่ว่าอาจจะ lag หน่อยนะ เพราะว่าอันเนี้ยเรา หน่อยนะ คืออันเนี้ยไม่ต้องตกใจนิดนึง เพราะว่าจริงๆ คืออันเนี้ยเรา มีตัวตั้งเยอะตั้งแยะคืออันเนี้ย เดี๋ยวดูข้างล่าง อันนี้ตัวลิงมี3ตัว อันนี้ผมว่า <laughs> ยังไม่ได้ทำ Dark ใช่ไหมสรุป ก็โอเค นกแก้ว อันนี้นกแก้วที่ผมเพิ่งซื้อมาเนาะเพราะว่าดีนะไม่ได้ผสม เพราะว่าอันเนี้ยเราซื้อในจากเทดดี้บาซ่ามา เพราะว่าราคาสูงประมาณ4 billion หรือว่าจะเป็น2 billion 1 billion ก็ได้อะผมก็แค่จะซื้อเองแต่สุดท้ายมันซื้อแค่2แค่4 billion <laughs> แล้วก็ตัวอาซารอสซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวค่อยทำรู้สูตรรวมก็แล้วกันเนาะเพราะว่าอันเนี้ยผมรู้ไปแล้วแต่ว่าอยู่เป็นชายนี่เลย <laughs> ใช่นี่มาจากไหนก็ไม่รู้แล้วก็ แต่ว่าเหตุผลก็คือวิธีข้ออ่ะมันที่ผมมีอ่ะประมาณ4กว่าตัวแล้ว มีตัวแต่ว่าที่ buff ไม่เหมือนกันด้วย <laughs> buff ไม่เหมือนกันอะตัวฉลามก็อันเนี้ยน่าจะทำงมได้นะ ตัวฉลามทองก็จำเป็นอยู่นะยกเว้นอัสลอตดีกว่า <laughs> อัสลอตคือไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวค่อยทำงวมก็แล้วกันนะ ผมแล้วก็ฉลามมีเยอะมาก ซึ่ง มันถึงเวลาแล้ว เพราะว่าจะได้ทำงวมสักทีถามว่าไอ้ฉลามเนี่ยมันน่าจะทำงวมได้แต่ว่าอันเนี้ยคือมันต้องทำฉลามประมาณ12กว่าตัวอันนี้ถึงว่า เนี่ยมีคนขอสักเลย <laughs> พอกับไอ้พวกบีโซวอมเป๊ะเลย2 ปีที่แล้วคืออันเนี้ยคือจำได้ไหมคือ2 ปีที่แล้วข้างหน้าคืออันเนี้ยมันจะเสพพวกไอ้พวกโอกาบะใช่ไหมไอ้นี่ขอเพชรอย่างเดียว <laughs> หัวจะปวด หัวจะทำงวมไม่ว่าขอ มาเดี๋ยวทำงวมก็แล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต ถอดสักเรียนก่อนนะอันควายเด็กก่อน อันควายเด็กทั้งหมดก่อนโอเค อ่ะไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม มาเดี๋ยวลองทำงวงก็แล้วกันนะครับผมฟิวเพชร ซึ่งอันเนี้ยผมรู้สุดแล้วเพราะว่า คืออันเนี้ยผมรู้จำเป็นแต่ว่าอาจจะเลื่อนนานหน่อยเพราะว่าอันเนี้ยเราเพิ่งอันนี้มาเดี๋ยวทำอย่างแรกเลย อันเนี้ย ฉลามต้องมี ฉลามอันเนี้ย เอาแบบ12ก็แล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวดูสิ นี่ก็จะได้เป็นเป็ดอันนี้ที่เป็นเรโบมา ถือว่าโอเคแต่ว่า เฮ้ยถ้าทำ11ตัวล่ะจะเกิดอะไรขึ้น มันก็ได้เหมือนกัน12 11 11ตัว12ตัวได้เหมือนกันลอง10ตัวดิ เนี่ย <laughs> มันได้ฉลามอะ พี่หลามแสดงว่า10ตัวมันได้ฉลามเนาะถึงแม้ก็จะไม่ได้โอกาสไอ้ที่เป็นตัว ทองพี่หลาม100%เนาะ อ๋อแต่ว่ามันจะแยกเจ้ากันเนาะ ทำ10แนะนำว่าทำ11 12ดีกว่านะ มันง่ายดีแต่ว่าจริงๆอ่ะเนี่ยตัวเป็ดคืออันนี้ไม่ต้องลบสักเหรียญตัวก็ได้เพราะว่าอันเนี้ยมันทำเรนโบว์ได้ มันทำเรนโบว์ฉลามได้ เฮ้ยจริงๆว่าอันเนี้ยผมว่า นะถ้าเป็นผมคืออันเนี้ยผมว่าอันเนี้ยผมตั้งนานแล้ว นะจริงๆ เนี่ยแนะนำว่าตัวฉลามไอ้ที่เป็นดูโดชาก็อันเนี้ยทำแค่ประมาณ 11 ถึง 12 ตัวก็ได้นะ ก็แล้วแต่ตามใจชอบเลย หรือว่าทำ10 ตัว ก็จะได้เป็นตัวฉลามทอง <laughs> 10 ตัวมันก็ได้ฉลาม เฮ้ยไอตัว Legendary เดี๋ยวนะ Legendary คือมีทำรวมด้วยเหรอ อ๋อโอเค แสดงว่าไอตัวเป็ดคือมันจะไม่100%ด้วยนะ เพราะว่ามันจะได้แต่ตัว Legendary ตัวเป็ด แล้วก็ตัวฉลามด้วยนะ ซึ่งอันเนี้ยทำไปปุ๊บคือมัน แบบมันจะแค่ Legendary แต่ว่าจริงๆอ่ะเราไม่ต้องการ Legendary ผมจะต้องการแบบ Legendary ใหม่ล่าสุดนี่แหละ เดี๋ยวลองอสล็อตดิ เอ้ยแต่ว่ากลัวมันจะไม่พอเอา7ตัวดีกว่าเนาะ7ตัว อ๋อมันได้อสล็อต Legendary เลย โอเคเพราะว่าเขาว่าไม่ต้องแล้วอาสล็อตคืออันเนี้ยน่าจะทำ แบบ rainbow ได้เหมือนกันแต่ว่ามันยาก นะมันยากกว่าไอ้ที่ทำรวมเนาะ เอ้ยได้อาสล็อต2ตัวด้วยอ่ะเดี๋ยวลองเอาตัวฉลามมาก่อนก็ได้นะ ฟึบ7ตัว7ตัวเป็นยังไงโอเคฉลามมีกี่ตัวนะ1 5 9 13 17 21 25 29 33 37 40 41 41 ตัวเฮ้ยน่าจะทำไม่พอเลยแหละ แต่ผมว่าอันเนี้ย เราทำแบบ11ตัวดีกว่าเนาะ เฮ้ย อ๋ออาสล็อตมาโอเคแสดงว่าฉลามคืออันเนี้ย คือทำ11ปุ๊บไม่ได้ Legendary เลยโอเค ลอง10ตัวดิ ลอง10ตัวเมื่อกี้ลืมเปิดเสียง <laughs> อ๋อเราเปิดเสียงแล้วอ๋อเราไม่ได้เปิดไอ้นี้โอ้ sorry โอเคมาเดี๋ยวทำโกงก็แล้วกันเมื่อกี้ผมก็เปิดเสียงเฉยๆ ได้ตัวอ๋อมันได้ตัว Legendary หมดเลย แสดงว่าตัวฉลามคือไอเนี้ยน่าจะทำรวมพวกไอ้ Legendary ได้ ไอ้โอ้เป็นแบบนี้นี่เอง ทำรวมเมื่อกี้ได้ Legendary ฟรี เฮ้ยอันนี้เกมที่คุณรับผมด้วยสุดยอด อ่ะตัวสุดท้าย10ตัวพอ คลิปโอ้โหอย่าเพิ่งตอนนี้ เฮ้ยแสดงว่าฉลามตัวทองอ่ะทำ10ตัวก็ได้ตัว Legendary ที่เป็นอัสล็อตจริงๆด้วย งอเป็นอย่างนี้เองเอาเลือกบั๊กเลยครับเลือกไม่ได้โอเคเลื่อนตรงนี้ดีกว่า แต่ว่าคือลำบากเลื่อนเหลือเกินคืออันนี้ผมว่า อาจจะเรื่องยากลำบาก พลังก็ เฮ้ยน่าจะพลังพอกัน สุดยอดขอ สุดยอดจริงๆโอ้ โอเค เดี๋ยว เนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองทำเป็ดตัวก็แล้วกัน เมื่อกี้ ตัวเต่าคือไอดูโด ตัวเต่าที่เป็นดูโดเนาะเพราะว่าอันเนี้ยมีพอดีอ่ะเดี๋ยวลองทำอันเนี้ยเพราะว่าเราจะทำแบบตัวฉลามนี่แหละฉลามอ้าวมันเป็นอาสลอต <laughs> นึกว่าจะเป็นฉลามเพราะว่าไอตัวนี้มันไม่ 100% เนาะเพราะว่ามันได้ตัวอาสลอตหรือตัวฉลามเพราะว่าตัวอาสลอตคือมาก่อนด้วย นั่นไงว่าแล้ว <laughs> แสดงว่าต้องทำ4ตัวแล้วแหละ4ตัวก็จำเป็นต้องมีแล้วแหละ เนี่ย4ตัวจำเป็นต้องมีนี่ไงฉลามมาแล้ว <laughs> ผมว่าทำ4ตัวก็แล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าทำ3ตัวไปอันเนี้ยทำ3ตัวก็แล้วกันเนาะเพราะว่าจริงๆอ่ะตัวอาสลอตคือได้แหละแต่ว่าอันเนี้ยน่าจะทำฉลามได้อยู่นะ ตัวอาสลอตมีกี่ตัวเนาะขอเช็คก่อน มีแบบตัว มี8ตัวเองอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตทำรวม ให้หมดก่อนก็แล้วกันนะ อ้าวเป็นฉลามเฉย แต่ว่าไอ้3ตัวที่เป็นตัวเป็ดคืออันนี้มันจะไม่ 100% เนาะเพราะว่ามันจะได้แต่ตัว legendary ที่เป็นอาสลอตที่เป็น golden นะแล้วก็ตัวฉลามที่เป็น rainbow คิดไปเองเนาะผมว่าก็คิดไปเองแหละ ตัวฉลามคืออันนี้ OP คืออันเนี้ยน่าจะทำงานได้อยู่นะ แต่ว่า legendary มาก่อนด้วย <laughs> legendary มาก่อนแล้วหนึ่ง ฟึบฟึบโอเค3ตัว อาสลอต <laughs> โอเคอาสลอตทั้งทีม ผมว่าจริงๆอาสลอตคือไอ้ยกแก๊งหมดเลย ยกแก๊งทั้งทีมเลย โอเคฉลาม ฉลามก็อันเนี้ยมาบ่อยมาก อ่ะทำงวม รู้สึกคืออันเนี้ยทำงวม หมดยังหมดแล้วอาสลอตมี3 7เนี่ย3 7 8แต่ว่าส่วนอีก4ส่วนอีก5ตัวที่เหลือคืออันเนี้ย น่าจะอยู่ที่เราเพราะว่าอันเนี้ยคือมัน เดี๋ยวเอาตัว legendary ที่เป็นนาวานมาทำตัว มันจะได้อะไรเฮ้ยได้ตัวไก่โอเคเจ้าตัวไก่ตรงนี้มันเป็นตัว legendary เหมือนกันเลย ซึ่งแต่มันเป็น rainbow แต่ว่าน่าจะทำรวมแบบอัสลอตได้อะแต่ว่า คือทำสูงสุดไปมันก็ดีนะ ดีเดี๋ยวลองทำ3ตัวดีกว่าเนาะ4ตัวก็ได้อะไม่ชี้ดีกว่า เฮ้ย legendary โอเค4ตัวได้4ตัวได้ก็ยังดีนะแสดงว่าตัว legendary ที่เป็นอัสลอตที่เป็น golden อ่ะ4ตัวก็ได้ตัวอัสลอตเลย ก็ยังดี นี่ลอง3ตัวดิ เมื่อกี้อัสลอตมีกี่ตัวโอเคทำ4ตัวก็แล้วกันนะอันนี้โอเค โอเคขึ้นเยอะเลยมา โอเค โอเคตัว โอเค เอ๊ะโอเค <laughs> ถือว่าอันเนี้ยก็ยังดีแหละตัวอาสล็อตที่เป็น golden อ่ะน่าจะทำ4ตัวได้4ตัวได้ก็โอเคมา อันสุดท้ายก็แล้วกันตัวฉลาม มาถ้าจำไม่ผิดคือ3ตัว3ตัวก็ได้ตัว Legendary โอเค เนี่ยใช่จริงด้วยนะครับผมเพราะว่ามันทำงวนได้ ฉลามมันทำงวนได้แค่3ตัวเอง ฉลาม rainbow ทำเงินได้แค่3ตัวก็กลับว่าอันนี้ได้ตัว Legendary ที่เป็น rainbow ด้วยเฮ้ยถือว่าดี อาจจะได้ 100%หน่อย มันได้ 100% จริงแต่ตัวฉลามเป็น golden มันไม่ 100% เพราะว่าอันนี้ <laughs> ไอ้ที่เป็น เอ้ยฉลามทองมันก็ได้ ฉลามทองมันก็ได้ 100% ให้100%นะที่เป็นตัวLegendary อาสล็อตอะที่เป็น rainbow อะ เอ้ยก็ยังดีโอเค เฮ้ยผมว่าน่าจะแจก FC ได้อยู่นะ น่าจะแจกแฟนคลับได้อยู่นะ ผมว่าใช่แหละ เอ้ยอาสล็อตคืออันเนี้ยผมว่าลูกรักคนนี้อยู่ ลูกรักของฉัน เรียบร้อยเฮ้ยไม่เป็นไรมีตัวไก่อยู่ที่เป็นตัว Legendary นี่แต่ว่าตัวไก่คืออันเนี้ย แกพลัง2ถ้ามีพลังตัว2อะไรนะ200 trillion คืออันเนี้ยถือว่าโอเคอยู่นะ3ตัวก็ได้ตัว Legendary ที่เป็นอาสล็อตเหมือนกัน ถ้าสมมติว่าไอ้ ว่าที่ตัวไก่ Legendary แล้วก็ตัวฉลาม2ตัวเมื่อกี้น่าจะทำตัวได้เหมือนกันเอ้ยก็เดี๋ยวอ่ะเอาสุดท้ายแล้วมา ตัวสุดท้ายโอเค2ตัวถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ไง โอเค โอเคก็ยังดีก็ยังดีแต่ว่า คือ อย่าดีแปลว่าอะไรอันนี้ได้ดีมากเลยนะเฮ้ยแต่ว่าน่าจะทำงานดาร์เวเทอร์ทั้งทีมได้อยู่นะตัวอาสล็อต โอเคใส่ทั้งทีมก็แล้วกัน โอเค นี่ทั้งทีมเป็นบทเลยเฮ้ยสมมติว่าอันนี้ น่าจะทีมทำ Dark ได้อยู่นะทีม Dark Matter ทีมได้อยู่นะ ที่เป็นตัวอาสล็อตอยู่นะ เฮ้ยแนะนำเลยเอาตัวฉลามไอตัวที่เป็นตัว epic ด้วยนะแล้วก็ตัว แต่ถ้ามี Magic X ก็อันนี้ถือว่าดีมากเนาะ อ๋อแต่จริงๆอ่ะเราเติม Magic X ไปแล้วเพราะว่าตั้งแต่ที่เราเติม game pass เมื่อกี้อ่ะถ้าจำไม่ผิดนะ Magic X คือทุกครั้งโอกาสที่จะได้สุ่มพวก Golden แล้วก็ Rainbow โอ้ทุกคันจะได้สัตว์เลี้ยงด้วย เอ้ย โอเคแนะนำว่าสุ่มไอ้พวกตู้ทองแล้วก็ตู้ธรรมดาก็พอนะ <laughs> เพราะว่าคือโดยที่ไม่มี game pass แบบ magic เลยนะ โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ดีกว่าครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ live stream ของผมด้วยครับ แล้วก็ลงคลิปทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในเวลา 4 โมงครึ่งถึง5 โมง 5 โมงเย็นด้วยนะครับ แล้วก็ ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็ลงคลิปประมาณ8โมงครึ่งถึง9โมงเช้าเนี่ยครับผม อย่าลืมลงคลิปทุกวัน อย่าลืมดูคลิปทุกวันด้วยนะครับ แล้วก็ stream วันอังคารนะครับแล้วก็วันเสาร์ด้วยนะครับผมในเวลา1 ทุ่มจนถึง2 ทุ่มครึ่งด้วยนะครับ ถ้าเกิดพลาด stream ว่าอะไรก็สามารถย้อนหลัง live stream ได้นะครับพาครับสำหรับ stream นี้ไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย แต่ว่าถ้ามีอัปเดตข่าวดาวขึ้นมาเดี๋ยวผมก็ น่า stream วันเสาร์รอก็แล้วกันนะครับ